สวัสดีครับ มาอยู่ในการนำไปใช้ของจำนวนจริงนะครับ ตัวอย่างที่สี่ครับ ท่อนไม้ ทรงกระบอกท่อนหนึ่ง ปริมาตร สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าความยาวของท่อนไม้นี้ยาวเป็นสามเท่าของความยาวรัศมีของฐาน จงหาความยาวของรัศมีของท่อนไม้นี้นะครับ โดยกำหนดให้ค่าพายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด และบอกสูตรมาให้ด้วยครับว่าปริมาตรของทรงกระบอกจะเท่ากับ พาย r กำลัง สอง h โดยที่ r เนี่ยแทนรัศมี ส่วน h นี่คือความสูงนะครับ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะนี้ครับ เพื่อความเข้าใจ นะครับ เพื่อความเข้าใจนักเรียนวาดรูปประกอบครับ วาดรูปประกอบ นะครับ วาดรูปประกอบ เป็นท่อนไม้ทรงกระบอกใช่ไหมครับ เป็นท่อนไม้ทรงกระบอก โอเค แบบนี้แล้วกันนะครับ คร่าวๆ นะ เป็นท่อนไม้ทรงกระบอก นะครับ เป็นท่อนไม้ทรงกระบอก ท่อนไม้นี้นะครับ มีปริมาตร ปริมาตรคือ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ครับ มีปริมาตร มีปริมาตรเท่ากับ สามพัน สองร้อยสามสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ มา แล้วมาดูต่อ เขาพูดถึงความสัมพันธ์อะไรครับ ตรงนี้ ความยาวของท่อนไม้นี้นะครับ ความยาวของท่อนไม้ ความยาวของท่อนไม้นี้นะครับ เป็นสามเท่าของ รัศมี นะ ความยาวของ ท่อนไม้นะครับ เป็นสามเท่าของรัศมี อ่ะ รัศมีที่ฐานครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่จุดศูนย์กลางนะครับ รัศมี คือตรงนี้ นะครับ เป็นรัศมี เป็นรัศมีนะครับ ตรงนี้เป็นรัศมี ความยาวนะครับ ความยาวของท่อนไม้หรือความสูงนะครับ ก็คือ ความสูงของมันเองนะครับ ความยาวหรือความสูงนั่นแหละนะครับ เอิญครูวาดเป็นท่อนไม้ตั้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวก็เลยคือความสูงนั่นแหละนะครับ โอเค อันนี้เป็นความสูงนะครับ เส้นสีเขียวเป็นความสูงหรือความยาวนะครับ ความยาวจะเป็นเท่าไหร่นะ สามเท่าของรัศมี รัศมีกำหนดให้ยาว r ถูกไหมครับ ตามสัญลักษณ์สากลที่เรารู้จักเนาะ รัศมีให้ยาว r เขาบอกว่าความยาวของท่อนไม้ตรงเนี้ยเป็นสามเท่าของรัศมี ก็แสดงว่ายาว สาม อาร์ ยาว สาม อาร์ นะครับ ยาว สาม อาร์ เนาะ แบบนี้ครับ เราก็จะเมื่อวาดรูปเราก็จะเห็นความสัมพันธ์ของมันนะครับ เห็นความสัมพันธ์ของมันนะครับ อ่ะ มาเขียนอธิบายนิดนึงนะครับ ให้ R แทนอะไรนะ ความยาว ความยาวรัศมีของฐานนะครับ พอได้ R เสร็จปุ๊บ อย่างไล่เรียงจากที่เราวาดรูปครับ พอได้ R มาบอกว่า R เนี่ยเป็นความยาวของรัศมีที่ฐานนะ นะครับ เราก็จะได้ว่า สาม อาร์ ก็จะแทนอะไรครับ ความยาวของท่อนไม้ ความยาวของท่อนไม้ ซึ่งความยาวของท่อนไม้เนี่ยมันคือความสูงไหม มันคืออันเดียวกันกับความสูงไหม อันเดียวกันเนาะครับ ความสูงนะครับ มันคือความสูงของรูปทรงกระบอกนั่นแหละนะครับ ทีนี้แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ จุดประสงค์ของเรานะครับ จุดประสงค์ของเรา เราต้องการหาอะไรเอ่ย ต้องการหารัศมีถูกไหมครับ ต้องการหารัศมี โอเค แล้วเราต้องใช้ความสัมพันธ์อะไรยังไง นี่ครับ ใช้ความสัมพันธ์จากปริมาตรครับ สูตรที่เขาให้มา เขาให้สูตรปริมาตรมาแล้วนะครับ เขาให้สูตรปริมาตรมาแล้ว เราหยิบยกสูตรของปริมาตรทรงกระบอกนะครับ มาใช้ได้เลยนะครับ หยิบยกสูตรของปริมาตรทรงกระบอกเนี่ยมาใช้ได้เลยครับ หยิบยกมาได้เลย จากปริมาตรของทรงกระบอกเท่ากับ เขียนเป็นสมการได้เลยนะครับ เท่ากับ พาย r กำลัง สอง h นะครับ พาย r กำลัง สอง h ปริมาตรทรงกระบอก ถามว่าปริมาตรทรงกระบอกทราบหรือยัง ทราบแล้วนะครับ คือ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ถูกไหมเนี่ย ปริมาตรของทรงกระบอกที่เป็นท่อนไม้นะครับ นักเรียนก็สามารถแทนได้เลยครับว่าปริมาตรเนี่ยมันคือ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ เท่านะครับ แล้วค่าพายล่ะ ค่าพายเขาให้มาย่างค่าพายกำหนดมาให้แล้วนะครับ ว่าให้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ซึ่ง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มันเป็นค่าประมาณของพาย มันเป็นค่าประมาณของพาย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆแทนค่าพายว่าเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นักเรียนจะเขียนเท่ากับไม่ได้แล้วนะครับ นักเรียนต้องเขียนเป็นประมาณนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ค่าที่แท้จริงของพายนะครับ เป็นค่าประมาณเท่านั้นนะ ทีนี้ครับ r กำลังสองก็ไว้เหมือนเดิมถูกไหม เพราะเราไม่ทราบถูกไหมครับ r กำลังสองไว้เหมือนเดิม h นะครับ h หรือความสูง ความสูงเราทราบไหมว่าเท่าไหร่ ความสูงทราบไหม ทราบถูกไหมครับความสูงหรือว่าความยาวของท่อนไม้เนี่ยอันเดียวกันถูกไหม นะครับความสูงหรือว่าความยาวของท่อนไม้เนี่ยอันเดียวกัน มันมีความ มี ความยาวเท่าไหร่ สาม อาร์ ใช่ไหมครับ สาม อาร์ เด็กๆก็แทนค่าลงไปเลยครับคือ สาม อาร์ แบบนี้ เนาะ นะครับจากนั้นครับก็ดำเนินการแก้สมการได้เลยครับดำเนินการแก้สมการได้เลย นะครับทีนี้คุณครูขอ ย้ายฝั่งนิดนึงนะครับขอย้ายฝั่งนิดนึงขอเขียนสลับสมบัติสมมาตรนิดนึงนะครับครูชอบให้ ตัวแปรอยู่ทางซ้ายมืองั้นครูขอเขียนสลับฝั่งเลยนะครับ ก็เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด อาร์ กำลังสองคูณกับ สาม อาร์ ประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ นะครับ โอเคทีนี้อะไรรวมได้รวมกันก่อนครับหนูจะเห็นว่า r กำลังสองกับ r กำลังหนึ่งสามารถรวมกันได้ใช้สมบัติเลขยกกำลังนะครับอันนี้มันคือ r ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ r ยกกำลังหนึ่ง ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น r ยกกำลัง สามนะครับ r ยกกำลังสาม แล้วก็มียี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณสามแล้วก็คูณ r กำลังสาม ประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ จากนั้นค่อยๆย้ายครับค่อยๆย้าย ค่อยๆย้าย เนาะเจ็ดหารอยู่ใช่ไหมครับเจ็ดมันหารอยู่เนาะอยู่เป็นเศษส่วนตัวล่างเนี้ยเจ็ดหารอยู่นะครับย้ายขึ้นไปคูณ ย้ายขึ้นไปคูณ แต่ครูไม่คูณแบบหาผลลัพธ์นะครับครูเขียนค่าไว้แค่นี้ ก็จะเหลือยี่สิบสองคูณสาม คูณ r กำลังสาม เช่นเดิมครับยี่สิบสองคูณสามเนี่ยครูจะยังไม่คูณนะครับครูมองว่าก้อนนี้ทั้งก้อน ก้อนสีชมพูเนี่ยทั้งก้อนเนี่ย ก้อนสีชมพูทั้งก้อนอย่างเงี้ยครับมันคูณอยู่กับ r กำลังสาม ครูก็ทำไมครับย้ายมันไปหาร สามพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณเจ็ด หารด้วย ยี่สิบสองคูณสามเห็นไหม ครูย้ายมาทั้งก้อนเลยนะครับครูย้ายมาทั้งก้อนเลยนะ นะครับครูย้ายมาทั้งก้อนเลยจากนั้นครับ ขวามือนักเรียนก็ทำไมครับดำเนินการตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำ ได้เลยนะครับตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำได้เลย ครับอ่ะมาดูกัน ผมขอใช้แม่สามตัดก่อนนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ใส่ศูนย์ สาม แปด ยี่สิบสี่ไม่ได้ใช่ไหม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ เหลือเศษสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ นะครับก็ค่อยๆตัดทอนนะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบทำ หนึ่งพัน เจ็ดสิบแปด คูณเจ็ด ส่วนด้วยยี่สิบสอง นะครับก็ลองใช้แม่สองตัดก่อนใช้แม่สองตัดก่อนสอง สิบเอ็ด สอง ห้า สิบ สอง สาม หกเหลือเศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด นะครับอ่ะก็จะกลายเป็น r ยกกำลังสามประมาณ ห้าร้อยสามสิบเก้าคูณเจ็ด หารด้วย สิบเอ็ดอ่ะทีนี้ครับลองใช้แม่สิบเอ็ดหารดูซิเผื่อได้นะครับสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สี่ สี่ สี่สิบสี่ เหลือเศษเก้าครับสิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้าพอดีเลยนะครับ หารได้ด้วย เพราะฉะนั้น r ยกกำลังสามก็จะประมาณ สี่สิบเก้าคูณเจ็ด พอเป็นสี่สิบเก้าคูณเจ็ดแบบนี้ปุ๊บคุณครูขอใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับ จำนวนที่ยกกำลังสามครับความเข้าใจเกี่ยวกับจำนวนที่ยกกำลังสาม จำนวนที่ยกกำลังสามหมายความว่าเหมือนกันคูณกันสามตัวถูกไหมครับเหมือนกันคูณเลขที่เหมือนกันคูณกันสามตัวพอดิบพอดีเลยครับคุณครูเห็นเลยว่าสี่สิบเก้าเนี่ยมันคือ เจ็ดคูณเจ็ดถูกไหมรวมกับเจ็ดตรงนี้ด้วยมันเป็นเจ็ด สามตัวใช่ไหมครับงั้นคุณครูขอใช้แบบนี้ r กำลังสามประมาณ เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ด สองตัวแรกครับคือสี่สิบเก้า เนาะ ครูมองแล้วว่าโอเค r กำลังสามคือเหมือนกันสามตัว เหมือนกันสามตัว นะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ครูก็จะได้แล้วว่าโอเคครับตรงกับความหมาย r ยกกำลังสาม ประมาณประมาณเจ็ดยกกำลังสาม นะครับเลขชี้กำลังด้านบนทำไมครับ เท่ากันนะครับหนูสามารถตอบได้เลยว่า r เท่ากับเจ็ด r เท่ากับเจ็ด เนาะ r เท่ากับเจ็ด แต่ถามว่าคุณครูครับถ้าผมไม่ได้เจอเลขที่มันสวยงามแบบนี้ถ้ามันไม่ได้เจอเลขที่มันสวยงามแบบนี้ผมจะทำยังไงงั้นคุณครูทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่ง นะครับถ้าสมมติว่าผมได้แบบนี้มาปุ๊บเนี่ย แล้ว ผมมองไม่ออกทำยังไงครับเด็กๆก็คูณไปเลยครับสี่สิบเก้าคูณเจ็ด ก็คูณไปเลยครับสี่สิบเก้าคูณเจ็ด มันจะกลายเป็น r ยกกำลังสามเนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบสามเด็กๆเราไปลองคูณดูนะครับทีนี้มันแล้วแต่คนนะครับว่าโอเคบางคนจำได้ว่าสามร้อยสี่สิบสามเนี่ยคือเจ็ดยกกำลังสาม เนาะเป็นเลขชุดที่คุณครูเคยบอกว่ามันใช้บ่อยนะถ้าจำได้เด็กๆก็จะดีมากเลยก็สามารถตอบได้ทันทีว่า r คือเจ็ด นะครับ หรือถ้าไม่ได้ทำตามกระบวนการก็ได้ครับ ก็คือ r จะเท่ากับประมาณอะไรครับรากที่สามของ สามร้อยสี่สิบสาม เพราะอะไรครับเพราะตรงนี้ครับ มันบอกว่า r ยกกำลังสามประมาณสามร้อยสี่สิบสามนะครับหรือเท่ากับมาแหละโอเคนะ นะครับ คือจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสามแล้วได้สามร้อยสี่สิบสามนั่นเองซึ่งมันไปตรงกับนิยามของรากที่สามนะครับเด็กๆก็ไปถอดรากที่สามมาตามกระบวนการที่เคยเรียนมาเลย เด็กๆก็จะได้ว่า r เนี่ยเท่ากับอะไรเหมือนกัน ประมาณเป็นเจ็ดเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะมาด้วยกระบวนการวิธีการแบบไหนขอให้เข้าใจนะครับขอให้เข้าใจในการ คำนวณนะแล้วก็ในการนำไปใช้จะ ใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับ จำนวนกับเลขเกี่ยวกับเลขยกกำลังนะครับทำความ มีความเข้าใจเกี่ยวกับเลขยกกำลังนะครับหรือใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับรากที่สามก็ได้นะครับก็ได้ หาได้เหมือนกันหาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับเด็กๆก็จะได้แล้วว่ารัศมีโจทย์ข้อนี้ต้องการหาเลยนะ ความยาวของรัศมีท่อนไม้นี้นะครับเราได้มาแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถตอบได้เลยครับว่าดังนั้น ดังนั้นความยาว ของรัศมี ท่อนไม้นี้ ประมาณ อย่าลืมนะครับเด็กๆต้องใช้คำว่าเด็กๆต้องใช้คำว่าประมาณนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เท่ากับเป๊ะๆเพราะเพราะค่าพายที่เรานำมาคำนวณเนี่ย มันเป็นเพียงค่าประมาณนะครับยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนี่ย นะครับประมาณเจ็ด หน่วยเป็นอะไรครับเป็นเซนติเมตร ใช่ไหมมาดูก่อน อ๋อใช่นะครับเพราะว่าหน่วยนี้เป็นลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเจ็ดเซนติเมตรนั่นเอง นะครับถ้าไงก็ใครมีวิธีการอื่นที่รวดเร็วนะครับหรือเป็นการมองในมุมมองอื่นในการหาโจทย์แบบนี้นะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ พูดคุยกันได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอย่างที่บอกครับว่าคณิตศาสตร์หนึ่งข้อสามารถทำได้หลากหลายวิธี ขอให้ถูกต้องตามกระบวนการคณิตศาสตร์ นะครับและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ